สวัสดีครับ <coughs> วันนี้นะครับ พวกเราไม่ได้ไปล่าผีแต่อย่างใดนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ แล้วก็ออกมานะครับ จับกบจับเขียดนะครับ หรือว่าหาอึ่งนะครับ ถ้าเจออะไรนะครับเราก็จะเอาสิ่งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกบ อึ่งเขียดนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ค่อนข้างแรงนะครับ ก็ออกมาสำรวจนะครับ ว่าจะมีอะไรพอจับได้ไหม วิถีนะครับชีวิต คนนะครับบ้านนอกอย่างเรานะครับ ส่องกบส่องเขียดนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ว่าเรา วันนี้ จะได้หรือเปล่านะครับ ว่าจะได้กบเขียดหรือว่าอึ่งนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับค่อนข้างแรงนะครับ มีน้ำด้วยนะครับ น้ำขังด้วยนะ ตามถนนเนี่ย นะครับ น้ำขังด้วยครับ นี่ครับ ตามถนนนะครับ น้ำขังด้วย วันนี้เราจะ ออกไปสำรวจนะครับ หากบหาเขียดนะครับ ตามท้องไร่ท้องนานะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มากับสัปเหร่อนะครับ มากับสัปเหร่อแสงนะครับ แต่ว่าทางเดินนะครับ จะเดินยากนิดหน่อยนะครับ ถ้าฝนตกอย่างนี้ นี่ครับ เหมือนเจออะไรสักอย่างนะครับ ย่องไปแล้วครับ จับแล้ว ไม่รู้ว่าได้อะไร อะไรนะ ไหน ขอดูชัดๆครับ ว่าได้อะไรนะครับ เดี๋ยวให้กล้องมันโฟกัสก่อนสิ โอเคครับ ไอ้ได้เขียดนะครับ ตัวใหญ่เลยครับ เบ้อเร่อเลยนะครับ เขียดเบ้อเร่อเลย
มัน เดี๋ยวสิว่าอะไรมันนะ บอกกู แม่นบ่
แต่อาจจะเดินยากลำบากนิดหน่อยครับ เพราะว่าดินทางนี้นี่ ค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่าเดินนี่ฝนตกอย่างนี้นะครับ เดินนี่ ดินเนี่ย มันจะโอบเลยนะครับโอบรองเท้าไว้เลยนะครับ โอบรองเท้านี่โอ้เดินยากนะครับ ดูครับ ผมเดินเข้าไปเมื่อกี้นะครับ ดิน โอ้โห โอบไปหมดเลยครับ เนี่ยมันเป็นดินเหนียวนะครับ เดินยากครับ ถ้าฝนตกอย่างนี้นะครับ แนะนำให้ใส่รองเท้าบูทนะครับ ถ้าจะเดินอย่างนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ อ๋อ นี่นะครับ อึ่งนะครับ ได้แล้วครับ มันออกนะครับ ฝนตกอย่างนี้นะครับ อึ่งจะออก นี่เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ ที่หากินนะครับ ตามท้องไร่ท้องนานะครับ ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้เยอะ หรือได้น้อย มากน้อยเพียงใดนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามนะครับ นี่นะครับ การเดินหานะครับ ก็เดินหาอย่างนี้นะครับ ถ้าหากเจอนะครับ ส่องไฟไปนะครับ มันจะ ส่องไปโดนนะครับ ตาของมันแล้วทีนี้มันจะท้อนแสงกลับคืนมานะครับ เราก็จะรู้นะครับว่านั่นคือ กบเขียดหรือว่าอึ่งนะครับ เราส่องไฟไปเรื่อยๆนะครับ มันจะ พอเราส่องไปนะครับ มันจะโดนตาของมันนะครับ มันก็จะสะท้อนแสงกลับคืนมาหาเรานะครับ นี่นะครับ นี่ฝนตกนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกลงมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ในป่าอ้อยนะครับ ป่าอ้อยเล็กนะครับ นี่ครับฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ ก็ตกแรงพอสมควรนะครับ ถ้าฝนตกแรงๆนี่เราจะหา กบเขียดหรือว่าอึ่งได้นะครับ อันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ เหมือนกระดูกนะครับ กระดูกอะไรสักอย่างนะครับ นะครับ เราจะหาไปเรื่อยๆนะครับ นู่นนะครับ สัปเหร่อของเรา นี่นะครับ ถ้าเกิดมันตกมาอีกนะครับ จะหาง่ายมากนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าตาอะไรนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม นี่นะครับ มันสะท้อนแสงอยู่นะครับ เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นตาของอะไรนะครับ สัตว์ น่าจะเป็นสัตว์นะครับ หายไปแล้วนะครับ หายไปแล้วครับ อยู่ข้างถนนนะครับ เฮ้ย มันเสียไปไสแล้วเฮียแสง หึ แม่นบ่ ตอนนี้นะครับ ก็มีเสียงพระนะครับ สวดเหมือนงานอะไรสักอย่างนะครับ มีเสียงพระสวดนะครับ เหมือนมีงานอะไรสักอย่างนะครับ ได้ยินเสียงมาแต่ไกลๆนะครับ นี่ครับ พกปืนมาด้วยนะครับ ถ้าเจอนกเราก็จะยิงนกนะครับ วันนี้ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ที่หากินแบบง่ายๆนะครับ ดูรองเท้าครับ โอ้โห โอ้โห รองเท้าครับ ตรงนี้ไฟไหม้ครับ นี่เป็นจุดดำๆเนี่ย อ๋อ แมวป่า มีแมวป่าด้วยนะครับ นี่ครับ เห็นแสงไหม นี่ครับ น่าจะเป็นแมวป่านะครับ นี่มันจ้อง มันจ้องอยู่เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะซูมเข้ามาให้ดูนะครับ นี่ครับ แมวป่า โอเค นี่เป็นแมวป่าครับ ยัง ฮะ ได้อีกเด้ เอาให้กล้องเบิ่งเนี่ย โอ้ย บ่ให้กล้องเบิ่งเด้
เดี๋ยว เดี๋ยว พ่อตาวะ
บ่มีตา ส่องไปนะครับ มันจะเจอตาของมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกบ เป็นอึ่ง เป็นเขียดนะครับ ถ้าเราส่องไฟไปนะครับ มันจะสะท้อนแสงกลับคืนมานะครับ เราก็จะรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวดูรองเท้าครับ โอ้โห <laughs> ขนาดรองเท้าบูทนะครับเนี่ย เต็มเลยครับ เดินแทบไม่ได้ ดินที่นี่โหดจริงๆ ครับ นี่ครับ น่าจะเป็นกบหรือเขียดอะไรสักอย่าง เขียดนะครับ เขียดหรืออึ่งไม่รู้ครับ นี่ยัง เขียดเตะ น่าจะเป็นเขียดนะครับ น่าจะเป็นเขียด เดี๋ยวไปดูว่าได้ไหม เป็นเขียดนะครับ
เข้าป่าแล้ว ไม่หรอก
เขียดตัวใหญ่ด้วยนะครับ คล้ายกบเลยนะครับ
ป่า เขียด
นี่เป็นป่านะครับ เข้าไปไม่ได้ นี่ครับ เป็นทุ่งหญ้านะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยมานะครับ มีแต่นะครับ สัปเหร่อนะครับ แกเคยมาหานะครับ แกก็ชวนมานะครับ บอกว่ามาจับกบจับเขียดนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ผมได้กี่ตัว ผมยังไม่ได้เลยนะครับ มีแต่สัปเหร่อนะครับที่ได้ นี่นะครับ ส่องไปอย่างนี้นะครับ ส่องไปเรื่อยๆ นะครับ เราจะหาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้นะครับ เพราะว่าตอนที่ฝนตกเนี่ย กบเขียดนะครับ มันจะออกเยอะนะครับ นี่เป็นฝนตกนะครับ เพิ่งตกนะครับ ตกใหม่นะครับ ฝนฟ้าใหม่นะครับ เพิ่งจะตกมานะครับ คาดว่ารอบดึกน่าจะตกอีกนะครับ ถ้าตกอีกนี่แกบอกว่าพรุ่งนี้เต็มเลยนะครับ จะมีอึ่งมีอะไรนะครับ ร้องเสียงดัง แต่ว่าตอนนี้นะครับ ฝนก็ได้ปรอยๆมาแล้วนะครับ ฝนเริ่มปรอยๆมาแล้วครับ นี่ครับ ลงเม็ดแล้วครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมนะครับ มันรกด้วยนะครับ เนี่ย รกด้วย อาจจะหายากนิดนึงนะครับ เพราะว่าแกก็ถ้าไม่เจออะไร อย่างน้อยก็ต้องได้นะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับ แกก็จะพายิงนกนะครับ กลับไปนะครับ ทำกินนะครับ คล้ายๆเสียงกบ แม่นปะ เดินไปแล้วครับ เหมือนเจอนะครับ อันนี้คือวิถีชีวิตชาวบ้านเลยนะครับ นี่ครับ เข้ามานะครับ ในป่านะครับ รกๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มปรอยๆมาแล้วนะครับ ฝนเริ่มลงมาแล้วครับ น่าจะตกอีกรอบนะครับ ตอนนี้ผมหนักรองเท้ามากเลยครับ เดินยาก <laughs> เดินยากนะครับ รองเท้าเนี่ย เดินยาก มันยังไม่ออกนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกนะครับ ฝนตกแต่ก็ไม่แรงมากนะครับ ถ้าฝนตกแรงๆนะครับ น้ำนะครับ จะเต็มนะครับ เต็มถนน พอน้ำเต็มถนนนะครับ แกบอกว่าจะมีอึ่งนะครับ ออกมานะครับ ลอยอยู่ตามน้ำครับ เยอะแล้วก็ร้องเสียงดังระงมเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ฝนไม่ค่อยตกนะครับ แต่ว่าน่าจะตกอีกนะครับ เพราะว่ารินมาแล้วครับ รินมาปล่อยๆแล้ว ตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้นะครับ รองเท้าหนักจริงๆ <laughs> เดินแทบไม่ได้นะครับ ดูรองเท้านะครับ ขนาดรองเท้าบูทนะครับ ยังเดินแทบไม่ได้นะครับ แต่ถ้าฝนตกนะครับ น้ำเต็มนะครับ มันจะเดินง่ายนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ติดนะครับ ไม่ติดรองเท้านะครับ ดินจะไม่ติดรองเท้า มันจะเดินง่ายนะครับ เพราะมีน้ำนะครับ เดินไปมันจะมีน้ำนะครับ คอยชำระออกอยู่เรื่อยนะครับ แต่ว่าถ้าดินแบบนี้นะครับ ฝนตกแล้ว มันไม่มีน้ำนะครับ มันจะเหมือนโคลนครับ แล้วทีนี้มันจะติดรองเท้าครับ เดินยากมาก ตอนนี้ผมก็เริ่มหนักๆแล้วครับ ขนาดรองเท้าบูทยังหนักครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วครับ วันนี้นะครับ ผมก็เจอแล้วนะครับ เขียดนะครับ นี่ครับ เขียดตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะจับมาดูครับ ว่าจะได้หรือเปล่าครับ นี่ครับ ดูครับ ว่าจะได้ไหม นี่ครับ เป็นเขียดนะครับ เดี๋ยวลองจับดูนะครับ ชึบ ได้นะครับ เพื่อนๆ ได้มาครับ นี่ตัวหนึ่ง โอเค ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะเอาไปนะครับ ให้นะครับ ลุงสัปเหร่อนะครับ อ่ะ นี่แสง อ่ะ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ เพราะว่าถ้าเราส่องไปแล้วนะครับ ถ้าเจอแล้วนะครับ หากเราไม่เจอนะครับ พอส่องกลับไปอีกมันจะหายนะครับ นี่ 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 แม่นบ่นี่ นี่ แสง แสงตานะครับ นี่ มันจะเป็นแสงสะท้อนนะครับ แสงสะท้อนเข้ามานะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเจอหรือเปล่า แม่นปะ ฮะ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ เป็นหยดน้ำ เขียดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าทางนี้นะครับ มีเสียงร้องนะครับ เสียงร้องกันเต็มเลยนะครับ แต่ว่ามันอาจจะจับยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ชินกับคนนะครับ ซึ่งมีคนมาก่อกวนแล้วนะครับ ฮะ ต้องเอาไฟจี้ตา เอาไฟจี้ตานั่นแหละ อันนี้เป็นแคมป์คนงานครับ แคมป์คนงาน มีลุงคนหนึ่งนะครับที่อยู่ แกอยู่คนเดียวครับ อันนี้เป็นคลองครับ เป็นคลองครับ ลึกครับ คลองนี้ลึกมาก ลงไปลำบากครับ ผมจะไม่ลงไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ลุงสัปเหร่อลงไปนะครับ แต่ว่าแสงยิบยับยิบยับนี่เยอะนะครับ คล้ายกับตากบหรือเขียดนะครับ ดูยากนะครับ ฝนตกอย่างนี้นะครับ ดูยาก เพราะว่ามันอาจจะเป็นน้ำค้างก็ได้นะครับ เพราะว่าแสงที่สะท้อนมาเนี่ยอาจจะเป็นน้ำค้างก็ได้ หรืออาจจะเป็นปลาก็ได้ ตากบตาเขียดก็ได้นะครับ ก็ดูยากนิดนึงนะครับ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ หากินนะครับ ซึ่งอย่างนี้ก็ลำบากนิดนึงนะครับ ดูยาก เวลาฝนตกนะครับ ฝนตกหยุดใหม่ๆเนี่ย เราออกมาครับ มันก็จะมีน้ำค้างด้วยนะครับ ซึ่งน้ำค้างมันจะสะท้อนแสงอยู่แล้วนะครับ มันก็จะดูยากว่า เพราะว่าตากบตาเขียดอย่างเงี้ย มันจะสะท้อนแสงมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้ามันกระพริบตาเนี่ย เราก็จะรู้นะครับ แต่ว่าน้ำค้างเนี่ย เราส่องไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ มันจะสะท้อนอยู่เรื่อยๆนะครับ ไปแล้วครับ นู่นครับ ลุงสัปเหร่อนะครับ ไปแล้วครับ ไปตามคลองเลยนะครับ เดี๋ยวไปพบกันนะครับ ที่นู่นเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมเจอแล้วนะครับ เจออึ่งนะครับ หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจับดูนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ เจอตัวแล้วครับ นี่ เดี๋ยวลองจับดูนะครับ ชุบ โอเคครับ ได้ครับ ได้มาแล้วครับ ฉี่ใส่มือด้วยนะ ต้องจับดีๆนะครับ เป็นอึ่งนะครับ ได้ไปแล้วนะครับ มันออกแต่ไม่เยอะนะครับ มันออกห่างๆนะครับ เพราะว่าฝนตกไม่แรงนะครับ แต่ถ้าฝนตกแรงเนี่ย มันจะออกเยอะนะครับ เพื่อน มันจะออกเยอะ แล้วเราจะได้เยอะนะครับ อันนี้ผมส่องนะครับ ส่องไปเจอตาของมันนะครับ ผมก็เลยไม่มั่นใจนะครับ ว่าเป็นอึหรือว่ากบหรือว่าเขียดนะครับ มาแล้วนะครับ ลุงสัปเหร่อของเราก็มาพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันนะครับ ว่าเราจะได้เยอะหรือได้น้อยเพียงใดครับ อยู่ที่นู่นเลยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับ
ถ้าฝนบ่ตกก็ไปเต้นไม่อีกหนึ่งงาน
<laughs> ว่าเราจะได้น้อยมากเพียงไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าฝนไม่ค่อยตกนะครับ ฝนตกก็ไม่แรงนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็ <coughs> ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าฝนตกนะครับ มันจะได้เยอะกว่านี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอาไปย่างครับ เอาไปย่างเนี่ย ได้ประมาณเท่านี้ครับ โอเคครับ ทั้งเขียดนะครับ เขียดก็มีนะครับ มันขึ้นมา โอเคครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราจะพาไปที่ไหนนะครับ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ จากช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ